ครับมาดิ โทษที รู้สึก อะไรรู้สึกโสดโสดแล้วโสดเตะแม่ง โสดอะไรครับไม่โสดครับ ไม่โสดนะครับน้องๆ Now need to be house in my guy มาหลังจากที่ไฟดับไม้โมก็กลับมานะครับทุกคนมา เดี๋ยวเหลี่ยมก็พอละกัน เย็ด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  เฮ้ยทำอะไรทำอะไรนะ ทำอะไรนะทำอะไรนะ <laughs> อายอะไรวะอายปิดไม่หมดนะหน้าปิดไม่หมดนะจ๊ะ มีการ เตะด้วยเหรอไม่ไหวเลย ทำไมพี่โมอยู่แชนพี่แปมอ๋อเขารวมแบบคนดังไงคนดู รวมคนดังไว้อ่ะ เดี๋ยวแต่แชนพี่ก็ยังไม่ได้ยุบนะแชนพี่ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ยังเป็นแชนพี่เหมือนเดิมเนี่ย พี่ก็มี2 ID แหละพี่ก็เข้าเล่นทุกวันครับแชนนั้นพี่ก็เข้าไปดูเข้าไปส่องทุกวัน ใครที่สนใจอยากเข้าแชนพี่ก็มาได้ครับ เทียบได้ครับ กู้จุกรู มาครับอาราบานี้ยังไงครับลูกแคนกับหัวหน้าแคนใส่กันครับ เฮ้ย
First blood.
ไอโมหัวแตกไอโมหัวแตกแล้วดูดิเก๊กด้วย เก๊กด้วยเก๊กด้วยเด้งออกจากแคนนั่นน่ะ โอ้ยดีเซอร์โอ้ผมไม่น่าเอาดีเซอร์ไปยิงเลย เอามาดีมาดีมาใหม่ดีมาใหม่ดีมา เก๊กเพื่อ เก๊กเพื่อ อย่างหนึ่งกับพี่อะสร้างห้องมาเลยครับน้อง สร้างห้องมาเลยครับน้อง โตสกอร์โตสกอร์ ผมจะเล่นระยะใกล้ๆเลยครับ โอ้ดูแม่งล่อ มันไม่ตั้งไงวาใส่กันเลยวะ จะล่อทำไม มาดิ ดุ้งกันน่ะ แม่งดูดิมันวางไอ้วอลใส่กันแม่งมั่วเกินดูดิ ดีแล้วที่ผมยิงได้อะ ซองพี่ได้ถาวรไหมไม่ครับแม่ง80 กว่าวันอ่ะ 2,000 กว่าบาท เกินไปเกมอ่ะ ผมบอกเลยว่าได้ยากมากคุณดูอย่าซื้อเลย แต่มันก็ใช้ดีจริงแหละสองของ อยากลองหนึ่งหนึ่งได้ครับมาหาประสบการณ์กันได้ครับพี่ก็หาประสบการณ์ให้มันเยอะๆครับถึงแพ้จะชนะเรามันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็หาประสบการณ์ไป อ๋อไอวอลมันเป็นบ้าอะไรนี่ ก็มาดิครับ เอาดิมึงล่อ ก็อัดตัวดิครับ แล้วทำไมมันไม่ดีขึ้นหัวเลยวะ ไก่ครับไก่ ไก่ครับผมไก่ครับผมไก่ครับ โอ้ย ลูกปืนชัก อ๋อ ทำไมเขาอ้อมไม่วอบ่อยจังวะยาเขาเยอะจังวะ ไม่จำเป็นหรอกต้องอัดหัวครับ สู้ๆนะลูกแคนโอ้โห มาโคเป้า มาโคเป้าโอ้โหไม่ดูนิ้วเลยครับไม่ดูนิ้วพี่เลย มึงก็ดูนิ้วพี่ด้วยครับพี่เล่นอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่นิ้วสดๆเลยเนี่ย ขนาดเล่นนิ้วสดๆให้ดูแล้วก็ยังว่ามาโคพี่งงว่ะ ใครอยากมาฝึกสเต็ปนอนยิงกับพี่ก็นอนมาฝึกได้นะครับ โอ้ยมันนั่งลงว่ะคนดูมันเป็นว่ะ เนี่ยเมาส์ผมทำไมมันขึ้นฟ้าวะ เมาส์ดีดอะ เอ้า เมาส์ โอ้มันก็ชักลูกความกันสองปืนเลยเนาะ เหลี่ยมมันสู้พี่ไม่ได้ครับน้องๆโอเคใครสร้างห้องมาแล้วทิ้งเลขห้องมาเลยนะครับ ใช่น้องชายมันร้องมาโคอ่ะน้องชายดูนิ้วพี่ดินี่นิ้วสดสด กดสดสด กดสดสดร้อนร้อน คือกดสดสด แต่ทำไมโดนร้องมาโคก็งงนะ เดี๋ยวพี่จะเล่นลูกซองยาวสองบอกเลยนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าซองยาวมันจะโหดแค่ไหนนะครับยังโหดเหมือนเดิมไหมซองยาวนี่ ถ้าอยากให้รับ add donate มาครับ10 บาท donate 10 บาทรับ add เพื่อนครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos.
2 วิพออ่ะ ดู ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ เอาหัวเลยพี่ได้แล้วครับได้มาแล้วหัวหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะไม่เล่นพี่จะเล่น Desert อย่างเดียวนะ เดี๋ยวมัน6-1แล้วมันเสียบัตรสร้างห้องอ่ะ <laughs> เปลืองอ่ะพูดง่ายๆเปลืองบัตรสร้างห้อง ใครที่เม้นมาแล้วพี่ไม่อ่านนะครับพี่ไม่อ่านแสดงว่าพี่ไม่เห็นนะครับน้อง ถ้ามันขึ้นพี่อ่านทุกคนครับ พี่ชายเอาจริงนะ เดี๋ยวพี่จะเอาแบบ Desert จริงนะถ้า Desert จริงตายก็ฆ่าเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็คิดว่าตอนนี้เอ้ามึงยังแอคเนาะมึงจะแพ้แล้วมึงยังแอคเนาะ มาผมไม่ให้ผมไม่อ่อยให้ละ คนที่อยู่ดู <laughs> คนที่อยู่ ดูอยู่ก็ อ่านเม้นอะไรวะ เฮ้ออ่านแชทหน่อยเอาได้ครับได้ครับ บอกเขาเข้ามาในไลฟ์สดเลยเธอ บอกวันเข้ามาสร้างในไลฟ์สดแล้วก็ทิ้งมาเลย จุกรูจุกรู come on please มาดิครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on Benz.
ไม่อยากจะเอาจริง ชอบแอค ชอบแอคเพื่ออะไร งง เนาะมีคนสร้างมาแล้วครับจัดไปน้องเช้า ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ ครับเดี๋ยวไปเรื่องพี่กำลังเขายังออกก่อน สบายเรา